สวัสดีค่ะ ประวัติศาสตร์น่าเล่าเรามาเริ่มกันต่อที่รัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกันนะคะ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธพระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีพัชรินทรา ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่หกค่ะ พระองค์ทรงตั้งกองเสือป่าแล้วก็ลูกเสือขยายโรงเรียนไปตามจังหวัดต่างๆ เปิดรถไฟถึงเชียงใหม่และสิงคโปร์ ซื้อเรือรบพระร่วงประกาศสงครามกับเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ส่งเสริมละครและวรรณคดี ตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และก่อตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยขึ้น มันมีเหตุการณ์ตอนปลายสมัยของรัชกาลที่ห้า มีการทะเลาะวิวาทระหว่างทหารจากกรมทหารราบที่หนึ่งค่ะ ที่อยู่เชิงสะพานมัฆวานกับพวกมหาดเล็กบางคนของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาชิราวุธ สาเหตุของการวิวาทเพราะเรื่องการจีบผู้หญิงแม่ค้าขายหมากในงานวัดนั่นแหละ ทหารราบสู้ไม่ได้ก็ไปตามเพื่อนนำโดยร้อยเอกโสม มารุมตีทหารมหาดเล็กที่หน้าประตูวังปาลุสกวัน ซึ่งเป็นที่ประทับของพระโอรสาธิราชต่อมาก็มีการลงโทษกันตามจารีตนครบาลโดยเฆี่ยนหลังร้อยเอกโสมและเพื่อนอีกห้าคนจนสลบกลางสนามในศาลาว่าการกระทรวงกลาโหม สร้างความไม่พอใจให้กับพวกนักเรียนนายร้อยทหารบกเพราะถูกเหมือนลบหลู่เกียรติ แต่ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ทรงปลอบโยนจนเรื่องสงบลง แต่พวกทหารก็ยังมีความแค้นฝังใจเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่นำมาสู่การก่อกบฏในอีกสองปีต่อมาของทหารหนุ่มเหล่านี้ เรียกว่ากบฏรศร้อยสามสิบ รัชกาลที่หกทรงตั้งกองเสือป่าเพื่อฝึกข้าราชการแล้วก็ประชาชนให้เป็นกำลังของชาติยามคับขัน ทรงตั้งกองลูกเสือขึ้นเพื่อฝึกเยาวชนให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อและปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ นับว่าเราเป็นประเทศที่สามของโลกที่ตั้งกองลูกเสือตามแนวของลอร์ดเบเดนโพเอล เบเดนโพเอล จากหลังจากที่อังกฤษแล้วก็อเมริกาตั้งมาก่อน สยามเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งองค์การลูกเสือโลกกิจการเสือป่านั้นก็คืออาสาสมัครประชาชนที่ไม่ได้เป็นทหารนำทำหน้าที่ช่วยทหารในการสอดแนมแล้วก็ลาดตระเวน กองกำลังรักษาดินแดนแบบเสือป่า หรือโฮมการ์ดนี้เป็นกำลังสำคัญในการปกป้องประเทศอังกฤษระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง รัชกาลที่หกทรงศึกษาวิชาทหารจากอังกฤษทรงผ่านเหตุการณ์สู้รบกับฝรั่งเศสที่ปากน้ำตอนรศร้อยสิบสองก่อนที่จะเสด็จไปศึกษายังต่างประเทศทรงก็ทราบเรื่องที่พวกฝรั่งเศสยึดเวียดนาม อังกฤษยึดอินเดียกับอังกฤษ ฮอลันดายึดอินโดนีเซีย พระองค์มองว่าหากชาติมหาอำนาจเหล่านี้จะส่งทหารบุกเข้ายึดกรุงเทพกองทัพไทยที่มีทหารและอาวุธไม่ดีนักก็คงสู้ได้ไม่กี่วัน ดังนั้นก็เลยทรงระงับการสร้างพระราชวังจันทร์เกษมในกรุงเทพ ซึ่งได้รับพระราชทานมาจากเสด็จพ่อรห้านั่นแหละนำเงินตรงนั้นไปสร้างพระราชวังสนามจันทร์ที่นครปฐมแทน แล้วก็ยังสร้างหน่วยเสือป่าจากประชาชนในพื้นที่ไว้เป็นพรรคพวก สร้างละครปลุกใจให้รักชาติ สร้างค่ายหลวงเรียงรายเป็นระยะระยะ มีการตัดถนนทรงพลเชื่อมกับพระราชวังสนามจันทร์กับจังหวัดราชบุรี มหาดเล็กใกล้ชิดพระองค์ท่านคนหนึ่งเคยเล่าว่าถ้าเกิดเกิดเหตุคับขันเหมือนตอนรศร้อยสิบสองนะ พระองค์ก็จะใช้พระราชวังสนามจันทร์นั่นแหละเป็นที่มั่น เพราะชัยภูมิบริเวณมณฑลนั้นน่ะเหมาะที่จะทำการสู้รบเป็นที่ตั้งของศูนย์กลางบัญชาการ ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าค่ะ มีการเริ่มใช้พุทธศักราชมาแทนจุลศักราช แล้วก็แบบรศรัตนโกสินทร์ศก มีการเปลี่ยนศักราชในวันที่หนึ่งเมษายน เพราะว่ารัตนโกสินทร์ศกนั้นน่ะมันไม่สะดวกในการเทียบประวัติศาสตร์ ส่วนจุลศักราชมันเป็นการนับปีแบบพม่า ซึ่งใช้มาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา นั้นก็เลยหันกลับมาใช้พุทธศักราชแทนอีกครั้งหนึ่ง ต่อมามีการจับกุมกลุ่มกบฏรศร้อยสามสิบค่ะ ที่ส่วนหนึ่งเป็นทหารและนักกฎหมายหนุ่มรวมกันประมาณหนึ่งร้อยคน วางแผนปฏิวัติการปกครอง แล้วถ้าสำเร็จกะว่าจะยกให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเป็นพระมหากษัตริย์แทน แต่ความลับรั่วไหลซะก่อน เพราะผู้ร่วมงานคนหนึ่งซึ่งถูกจับฉลากให้เป็นคนรอบปลงพระชนม์รหกอ่ะ ได้นำความไปปรึกษาผู้บังคับบัญชา เมื่อสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถทรงทราบใช่ไหมก็รีบไปเฝ้ารัชกาลที่หกค่ะ แล้วก็จับกลุ่มพวกกบฏได้ทั้งหมด บางคนกลุ่มนี้ที่ถูกจับก็เคยเข้าร่วมในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองรศเอ่อพศสองสี่เจ็ดห้าด้วย สาเหตุของการก่อการก็คือไม่พอใจต่อข้าราชการฝ่ายในและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัว บางคนรู้สึกว่าเสือป่าซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลเรือนนั้นเป็นคู่แข่งของทหาร นอกจากนั้นก็ยังมีความคับแค้นที่สะสมมาตั้งแต่นายทหารถูกเฆี่ยนในศาลาว่าการกลาโหมเรื่องที่จีบแม่ค้านั่นแหละ แล้วก็ได้รับตัวอย่างมาจากการล้มล้างระบอบกษัตริย์ในประเทศจีนในปีที่ผ่านมา หลังจากจับกบฏทั้งหมดได้แล้ว กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถก็ทรงขอลาออกจากตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงกลาโหม เนื่องจากว่าพวกกบฏหลายคนก็เป็นศิษย์ของพระองค์ แต่รัชกาลที่หกก็ทรงไม่อนุญาตนะ รหกท่านมีพระราชปรารภในช่วงหนึ่งว่าตัวเราเวลาเนี้ยตกอยู่ในที่ลำบาก ยากจะรู้ว่าภัยอันตรายจะมาถึงเวลาไหน เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นตัวคนเดียวหาพวกพ้องไม่ได้หรือที่เป็นพวกพ้องก็จะเผอิญเป็นผู้ที่มีตำแหน่งอันหาอำนาจไม่ได้ พระองค์ก็ให้ความสำคัญกับ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถที่มีความจงรักภักดีก็ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ และในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกค่ะ รัชกาลที่หกทรงให้อัญเชิญชิ้นส่วนพระเศียรพระหัตถ์ของ พระบาทพุทธรูปชำรุดจากเมืองศรีสัชนาลัยเอามาหล่อซ่อมแซมพระราชทานนามว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์แล้วก็อัญเชิญขึ้นรถไฟไปไว้ที่หน้าพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม และแต่ก่อนนี้คนไทยไม่มีนามสกุลใช้เวลาที่จะอ้างอิงบุคคลต้องอ้างว่าเป็นลูกหลานใครเช่นนายดำลูกนายแดงหลานนายเขียวหรือบอกอาชีพเช่นนายขาวช่างตีเหล็กนายพานบัวต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าค่ะทรงให้ตราพระราชบัญญัตินามสกุลแบบสากลแล้วก็ได้ตั้งนามสกุลพระราชทานให้จำนวน หกพันสี่ร้อยสามสิบสอง นามสกุล ต่อมาเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งระยะแรกอ่ะสยามเราวางตัวเป็นกลางไม่เข้ากับฝ่ายใด ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ มีพระบรมราชโองการประกาศสงครามกับฝ่ายมหาอำนาจกลางที่นำโดยเยอรมนี ส่งทหารสยาม หนึ่งพันสองร้อย คนไปร่วมรบกับฝ่ายไตรภาคีที่ฝรั่งเศสค่ะ ชาวเยอรมันและออสเตรียในสยามถูกยึดทรัพย์สินแล้วก็กักขังในฐานะชนชาติศัตรู เมื่อสงครามสงบ ทหารสยามร่วมร่วมสวนสนามที่กรุงปารีส มีการสร้างวงเวียน ยี่สิบสอง กรกฎาคม เป็นอนุสรณ์วันประกาศสงคราม สร้างอนุสาวรีย์ทหารอาสาบรรจุอัฐิทหารสยามที่เสียชีวิตในสมรภูมิยุโรป สิบเก้า คน ในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ทรงให้ยกบ้านบางนราขึ้นเป็นเมืองนราธิวาส แปลว่าที่อยู่ของคนดี แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด พระราชทานชื่อเมืองสุราษฎร์ธานี แปลว่าเมืองของคนดีแทนชื่อเมืองไชยาใหม่ที่บ้านดอน เพราะว่าชื่อมันไปซ้ำกับเมืองไชยาเก่าที่พุมเรียง แล้วก็พระราชทานชื่อแม่น้ำหลวงว่าแม่น้ำตาปี มีการเปลี่ยนธงชาติสยามจากธงพื้นสีแดงมีรูปช้างเผือกเป็นธงไตรรงค์มีสามสี แถบสีน้ำเงินจะใหญ่เป็นสองเท่าของแถบสีขาวหรือสีแดง ทีนี้ มีการพระราชบัญญัติธงพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กำหนดสัดส่วนสีวิธีการใช้การเคารพธงชาติ มีบทกำหนดโทษจำคุกไว้สำหรับผู้ที่แสดงธงหรือรูปจำลองของธงโดยไม่สมควรไว้ด้วย แต่มักจะมีคนวาดรูปธงชาติไทยสัดส่วนผิดอยู่บ่อยๆ โดยใช้แถบสีน้ำเงินและขาวที่มีขนาดเท่ากัน และบางครั้งก็วาดรูปไม่เป็นอัตราส่วน หกต่อเก้า และต่อมามีการเปลี่ยนวิธีนับเวลาทางราชการแบบโมงยามมานับแบบนานาชาติ โดยให้แบ่งวันหนึ่งเป็น ยี่สิบสี่ ภาค แต่ละภาคเรียกว่านาฬิกา แล้วก็ให้ถือเที่ยงคืนเป็นเวลาเปลี่ยนวันใหม่ แต่ว่าประชาชนก็ยังนิยมเรียกเวลาแบบโมงยามตามเดิมอยู่ ในตอนปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดไข้หวัดใหญ่สเปนจากเชื้อไวรัสสายพันธุ์ เอช วัน เอ็น วัน ระบาดจากยุโรปไปทั่วโลกเป็นเวลาประมาณ สอง ปีได้ โรคระบาดไปสู่ดินแดนห่างไกลถึงพวกเอสกิโมแล้วก็ฟิลิปปินส์มีคนติดเชื้อราวประมาณ ห้าร้อย ล้านคน หรือ หนึ่งในสามของมนุษย์ทั่วโลกมีคนเสียชีวิตไป ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านคน ส่วนใหญ่จะเป็นหนุ่มสาวและเด็กที่ไม่มีภูมิต้านทานเชื้อไข้หวัดใหญ่มาก่อน ส่วนในคนไทยประมาณ แปดหมื่น คนค่ะที่เสียชีวิต ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคตด้วยพระโรคโลหิตเป็นพิษในพระอุทร ขณะทรงมีพระชนมายุ สี่สิบหก พรรษา ทรงครองราชย์อยู่ สิบห้า ปี โดยไม่ทรงมีพระราชโอรส ทรงมีพระราชธิดาองค์เดียวนั่นก็คือ สมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ชาวไทยร่วมใจถวายพระราชสมสมญานามว่าพระมหาธีรราชเจ้า คือพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักปราชญ์และองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ทรงได้รับยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลก จบไปแล้วค่ะสำหรับคร่าวๆของรัชกาลที่หก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อรัชกาลที่เจ็ดกัน สวัสดีค่ะ